เรื่องของห้างสรรพสินค้าชื่อดังและก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทั้งที่สหราชอาณาจักรลามไปที่อเมริกาหรือแม้กระทั่งแต่เนเธอร์แลนด์นะครับประกาศแบนน้ำกะทิหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวของประเทศไทยนะครับมีแง่มุมที่น่าสนใจซึ่งต้องกลับไปตรวจสอบที่มาของเรื่องนี้กันก่อนนะครับพบว่า แรกเริ่มเนี่ยนะครับกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นมาจาก เอ็น จี โอ ที่เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มีชื่อว่าพีต้าองค์กรพิทักษ์สัตว์ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกา จู่ๆมันเป็นจู่ๆไม่ได้ละครับมันต้องมีที่มาที่ไป จู่ๆพีต้าเนี่ยก็ออกมานำเสนอรายงาน ว่าประเทศไทยของเรามีการใช้ลิงในลักษณะทารุณกรรมสัตว์เพื่อเก็บมะพร้าว แล้วก็นำเสนอโดยกดดันเรียกร้องให้ร้านค้าในกลุ่มประเทศ อี ยู อเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยนะฮะแบนผลิตภัณฑ์น้ำกะทิ และผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวของประเทศไทยโดยอ้างว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาจากการ ทำทารุณกรรมสัตว์ อย่างไรก็ดีท่าทีของรัฐบาลไทยก็มีการสัมภาษณ์ไล่ตั้งแต่รัฐมนตรีพาณิชย์ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับเตรียมที่จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่แปดกรกฎาคมนี้แต่เบื้องต้นก็ชี้แจงข้อมูลออกไปก่อนนะครับว่าไทยของเราไม่ได้มีการทำทารุณกรรมลิงตามที่ถูกกล่าวหา แต่ประการใดและในปัจจุบันเรื่องของการผลิตมะพร้าวเพื่อทำการส่งออกนั้นก็มีการคิดค้นต้นมะพร้าวที่มีขนาดเตี้ยลงเตี้ยลงเพื่อให้มนุษย์สามารถเก็บได้ง่ายขึ้นและใช้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วย ส่วนการใช้ลิงนั้นเป็นอดีต ปัจจุบันอาจจะมีอยู่บ้างแต่มันสะท้อนได้เห็นถึงการ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมากกว่าเป็นวิถีไทยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ไปดูครูฝึกหรือว่าเจ้าของสวนมะพร้าวที่ยังคงใช้ลิงเก็บมะพร้าวในปัจจุบันเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากเป็นวิถีชาวบ้านแล้วความผูกพันระหว่างเจ้าของกับลิงนั้นมีสูงมากนะครับรัก เหมือนลูกเหมือนหลาน อาจจะมีล่ามโซ่บ้างล่ามเชือกบ้างก็ตามประสาของสัตว์นะครับที่ ไม่สามารถจะอยู่นิ่งหรือว่าฟังกฎระเบียบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงกว่าจะมาเก็บมะพร้าวไม่ใช่ว่าเอาลิงที่ไหนมาเก็บก็ได้ต้องผ่านกระบวนการฝึก อบรม กลายเป็นความผูกพันระหว่างเจ้าของกับลิงไปโดยปริยายนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์จริงๆก็มีหลายต่อหลายท่าน นำเสนอว่าโอ้โหบนโลกใบนี้โดยเฉพาะที่ยุโรปกับอเมริกานี่แหละนะครับก็มี การทำธุรกิจการทำการแข่งขันกีฬาที่ต้องใช้สัตว์เนี่ย ดูว่าจะเข้าข่ายการทำทารุณกรรมสัตว์เนี่ยมากมายก่ายกองเรียกว่ามือถือสาก ปากถือศีลอะไรประมาณแบบนั้น เพราะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมาลองดูว่าวันที่แปดกรกฎาคมนี้ รัฐบาลไทยจะแถลงชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรต่อไปและเรื่องนี้มีตื้นลึกหนาบางหรือไม่ เพราะจู่ๆเนี่ยจะมาบอกว่าไทยเพิ่ง ใช้ลิงเก็บลูกมะพร้าว <laughs> มันก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับมีมาเป็นเป็นร้อยร้อยปีซะด้วยซ้ำไป มีมาเป็นนับร้อยปีแล้วจู่ๆมาพูดทำไมณขณะนี้ มีวัตถุประสงค์หรือว่าอเจนดาแอบแฝง อะไรก็ต้องจับตามองนะครับแต่อีกด้านหนึ่งที่อยากจะมาพูดถึงก็คือว่า เออมันก็เป็นปรากฏการณ์เวลามีภัยหรือว่าการต่อสู้จากนอกประเทศ ปรากฏว่าคนไทยซึ่งที่ผ่านมามีความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองจนยืนอยู่คนละขั้วประหนึ่งว่าแตกความสามัคคีไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็พร้อมใจออกมาปกป้องลิงออกมาปกป้องมะพร้าวออกมาปกป้อง ประเทศไทยของเรา ออกมาปกป้องประเทศไทยของเรานะครับโดยการ ร่วมแรงร่วมใจอธิบายความสื่อสารตอบโต้ไปถึงทั้งที่อังกฤษอเมริกาและโดยเฉพาะพีต้าซึ่งเป็นองค์กรพิทักษ์สัตว์หรือที่เรียกว่า เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับทุกคนพร้อมใจกันปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ปกป้องวิถีชีวิตและความเป็นเอกลักษณ์ตัวตนของไทย นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์และก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อมีภัยมาจากต่างประเทศมีการกล่าวหามีการประณามมีการใส่ร้ายประเทศไทยคนไทยของเราก็พร้อมที่จะจับมือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกันยกเว้นนะครับอาจจะมีสสบางคนผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับท่านคงรู้ ตัวของท่านอยู่แล้วหรือว่านักเคลื่อนไหวบางคนที่ กลับไปยินดียินงามเนี่ยนะครับกลับไปสนับสนุนพีต้าให้กล่าวหาประเทศไทยว่าเกิดการทำทารุณกรรมสัตว์โดยการเอารูปของลิงหนึ่งตัว หรือบางเหตุการณ์ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เก่าในอดีตมากๆแล้วเนี่ยนะครับมาทิ่มมาตอกย้ำมาทำลายประเทศชาติของตัวเองเนี่ยนะครับหยุดเล่นการเมืองแบบนี้เถอะครับเรื่องนี้มันไม่มีฝ่ายแล้วครับมันคือผลประโยชน์มันคือเอกลักษณ์มันคือตัวตนมันคือประเทศไทยของเรา หยุดแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกับเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของชาติแบบนี้นะครับการเมืองจะไม่สร้างสรรค์เอาเสียเลยนะครับ